สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Home Run Music นะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายโปรไฟล์ของค่าย Home Run เรากันในปีนี้นะคะ ก็สนุกสนานนะคะ เตรียมชุดกันมาเยอะมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ทำอะไรฮะ
ถ่ายรูปกับดอกไม้ขโมยเขาเขามาถ่ายแล้วดอกไม้สวย ต้องลองถ่าย เนี่ยออกมาช้า
ติดฝนนะติดฝน
ติดฝน ให้อภัยได้
มาตั้งแต่กี่โมง
วันนี้มาถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆนิดๆต้องมาแต่งหน้าที่นี่ว่าเช้ามาแบบลุกจากที่นอนมายังไงก็คือมาอย่างนั้นเลย ใช่มาช่วยเขาเปิดก็คือพี่เจ้าของประตูก็คือยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเมื่อเช้าอะ
ทำอะไรฮะ
ใส่รองเท้าค่ะ
อันนี้ซื้อรองเท้าใหม่มาถ่ายเลย
รองเท้านานแล้วพี่
อันนี้ถ่ายไปยังครับ
ไม่ถ่ายเลยค่ะสาย หนูว่าบนท้องถนนเมื่อเช้าไม่มีใครรีบเท่าหนูเลย น้ำมันขีดเดียวก็สู้สุดใจ
มาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายไปกี่รูปแล้วนะ
ก็จริงๆเซตเดียวแต่ว่าถ่ายหลายรูปแล้ว ไม่คนที่สองค่ะพี่ปุยคนแรกให้พี่ปุยเถอะพี่ปุยมาคนแรก
มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
มาประมาณแปดโมงแปดเลยอะแปดเป๊ะ แต่ก่อนจะแปลงโฉมก็ประมาณยี่สิบนาทีหิวอ่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือถ่าย
ถ่ายคนแอบอู้งานนะฮะ
เราไม่ได้ทำแบบนั้นเลย เราไม่เคยอู้งานค่ะทุกคน รอพี่อีทมาถ่ายเนี่ยนะคะมาถ่าย vlog มีคนมาช้าที่สุดค่ะ ทุกคนฟังนะคะ มีคนมาช้าที่สุดค่ะ นั่นคือตากล้องนั่นเองนะคะ
ของพี่ลูกกินเลยนะ
ใช่
จะยืนหรือจะนั่ง นั่งนะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังระดมหัวกันว่าทำยังไงให้เราดูไม่ออกมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ใช่ครับ ก็คือวิธีแก้ก็ง่ายมากก็คือจะใส่พี่ติ๊กเข้าไปด้วยนะอันนี้ก็จะไม่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแน่นอน ง่ายดายมาก
เป็นอะไรดีพี่
นั่นน่ะดิ เป็นวงอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เด็กฝึกงานกองเหรอฮะ
ฝากตัว รีดเสื้อ
โดนใช้เหรอ
ใช้ตัวเอง อยากเล่นอ้อมันต้องแขวนนี่
เป็นไหมเนี่ย
เฮ้ย ระดับนี้ ระดับทรงเจ้าพ่อใช่ไหมคะ เรามา หนูและเอาน้ำมาก่อน
ทำไม RUBYTAN ต้องฟังเพลงแบล็คพิงค์ฮะ
เขาเปิดบิว energy หนูเพราะเมื่อกี้หนูแบบว่าหนูวานเกยตื้นอยู่ energy หนูเมื่อกี้
เผื่อได้ลูกไงพี่ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ถึงตาซิน บ้าเหรออันที่สองแล้ว หิวอ่ะย่างก็กินแกงไก่ไง กินแต่ไก่แล้ว
มีใครเข้าไหมอ่ะ มันปิดหน้าปิดตาขนาดนี้เนี่ย
ใส่ฮูดค่ะ วันนี้หนูจะเป็นแบบว่าแรปเปอร์
อันนี้ทำไมชุดเป็นสีสีอ่ะ
ใช่เขาต้องธีมสีของตัวเองพี่อย่าพูดให้หนูแบบดูผิดสิ
สีม่วงอ่ะ
เป็นไงครับพี่ติ๊กแทนออกเพลงคู่ไหมฮะ
ก็น่าสนใจนะ <laughs> แต่แต่ไม่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวน้องดูเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะ <laughs> เป็น feat กันก็พอเนาะประมาณนั้น
คลิปที่แล้วอะไรหายไหม
ขนมเปี๊ยะหาย แต่ว่ารอบนี้เกาลัดไม่หาย
หายดิ เนี่ย จับดูดิ
หายไปในอยู่ในท้องแล้ว
เออกินหมดเร็วนะ
แบ่งกันหนูไม่ได้กินคนเดียว
อะไรถ่าย
ไม่จ่ายหนังสือ
น่ารักมากเลยดูดิ เห็นปะน่ารักปะ
เย้ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าไหวอยู่ ชิวๆ
ไหวไหว
ใช่ เป็นไงแทน
เหนื่อยค่ะเหนื่อย แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทางช่อง Home Run Music นะคะ ก็ติดตามเพลงของพวกเราสี่คนด้วย บ๊ายบาย
บาย